ครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน เพื่อนฝูง ผู้อยู่ไกลอยู่ไกลครับกับสวัสดีครับ สำหรับผู้ เหตุการณ์ในงานครับกำลังพักเที่ยง ช่วงนี้ อากาศก็ ร้อนแห้งครับแดดร้อนจัด นำ ให้พี่ให้น้องเบิ่งวิธีการ ปรับปรุงดิน วิธีการปรุงดินปลูกพืชผัก สิมีหยังแหน่ครับ ท่านใด อยากรู้ก็สิได้นำเสนอ วิธีการปรุงดิน ที่เฮา ไปปรับปรุงแบบใด ปลูกพืชหมุนเวียน สามารถปลูกพืช ได้ทุกชนิดครับเป็นหอมเป็น ผักชีลาวผัก กวางตุ้ง หรือผักหอม ผักกาดคะน้า ได้หมดทุกอย่างครับการปลูก ลงใน ซึ่งเป็นหยังจังผมจัง อยากให้พี่เก็บความรู้แก่พี่แก่น้อง ครับสำหรับการยกแปลง ยกพื้นหมายความว่ายกแปลงยกแปลงให้เป็น ให้ยกสูงขึ้นครับประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ เซน ยกพื้นขึ้นจากดินครับยกตัวอย่างอาทิเช่น ผม ให้พี่น้องเบิ้งครับ นี่นี่ไอ้ พื้นดินมันปะครับ อันนี้เขาเฮ็ดแปลงแบบ ยกสูงเขาเขาเรียกว่ายกสูงครับพี่น้อง ยกสูงหมายความว่าเขายกขึ้นให้ มีระดับ บ่ให้ ติดพื้นครับเพราะว่าเขาก็มี การ วางวิธีการวางก็คือเขาวางตะไคร่ หรือว่าผ้าสแลมครับผ้าสแลมดำ ก็ได้ เขาก็ กันบ่ให้ดิน บ่ให้ดินดินลอดออกครับเขาก็เฮ็ดไป มีการ ปูพื้นด้วยผ้าสแลม เขาก็ เอาดินครับ ก่อนอื่น เอาดินลง ดินมาลง มีส่วนผสมของแกบ กับฝุ่นครับเรามีขี้ไก่ก็ขี้ไก่ก็ได้ครับพี่น้อง ฝุ่นขี้ไก่เราบ่จำเป็นต้องมักครับ เอาสดๆกันไปเลย อัตราส่วน อัตราส่วนเราก็ มีอย่างแน่ ระวัง ดิน หลายปานใดปริมาณของดิน ปริมาณของ ปุ๋ยหมัก หรือว่าฝุ่นขี้ไก่ เฮา อัตราส่วนเฮาก็ มีส่วนผสม คือว่าเป็นหยังจึง เอาเฮา เฮาปรุง ให้ได้พอดีครับ คันหากว่าเฮาปรุงบ่ได้พอดี หมายความว่า ฝุ่นขี้ไก่หลายกว่า ดิน เขาอาจสิเปื่อยหรือสิเข้มตาย เวลาเฮาปลูกพืชผัก ครับ ลงไป เกิดความเข้มครับเกิดความเข้มแล้วเขาก็ บ่สามารถที่อยู่ได้ อาจจะเป็นการเปื่อย ยุบลงไปเฮาก็ให้มีส่วนปริมาณ หนึ่งส่วนสองครับ หนึ่งส่วนสองก็หมายความว่าดินนี่ก็ให้หลายกว่า ครับ หนึ่งส่วนสองหนึ่งส่วนสามเฮาก็ อัด ปริมาณของเฮาลงไปกะเอา ว่าดินนี่คือดินส่วนของดินนี่ คือให้หลายกว่า ฝุ่นขี้ไก่ เฮาก็เอา แกบนี่ เป็นหยังคือเฮาเฮาคือเอา แกบมาส่วนเป็นส่วนผสมคือแกบนี่เฮ็ดบ่ให้ บ่ให้ดินแน่นครับให้ดินร่วนซุย เวลาเฮาหดน้ำ เฮาหดน้ำพืชใหม่ หรือผักเฮานะ เขาก็ สิบ่แน่นครับก็เฮ็ดให้ ดินเฮานี่หลวม ก็เกิดจากการ พืชใหม่เฮาหรือว่าพืชผักเฮาเจริญเติบโตได้เร็วครับ เพราะว่า ดินเขาบ่ได้แน่น ก็ เฮาก็ ปรุงไปปรุงปรุงดินให้คือผมว่าหนึ่งส่วนสองหรือหรือหนึ่งส่วนสาม อัตราส่วนครับ อ่าเฮาก็ เอาเอาดินลงก่อนครับก่อนอื่นเฮาก็เอาดินลงก่อนดินลงก่อน อ่าพอประมาณสมควรเฮาก็ จังค่อยปรุง ปรุงหน้าดินครับปรุงหน้าดิน เพื่อเฮาปลูกพืชผัก เป็นผักหอมผักชี อ่าคะน้า หรือ ผักต่างๆได้หมดครับ อ่าได้เบิดทุกสิ่งทุกอย่าง อ่าเฮาก็ปลูกได้ เพียงแต่ว่า อ่าอันนี้ก็หลายหุ่นแล้วพี่น้องนี่หลายหุ่นแล้วแต่อัตราดิน อ่าการปรุงก็ อยู่คงที่ครับ อ่ายังยังยังบ่ได้เสริมใส่อิหยังอีก ก็ตั้งแต่ลงมือเฮ็ดลงมือปรุงดิน แล้วก็ เรายังว่าได้ปรุงอีกครับไปปลูกได้หลาย หลายหุ่นแล้วพี่น้องปลูกได้หลายหุ่นแล้ว ก็รู้สึกว่าโอเคครับเวลาเฮาหดเข้าน้ำ อ่าเข้าน้ำพี่น้องอาจจะสงสัยว่าเอาน้ำเวลาน้ำเข้าน้ำมัน อ่าอัตราของฝุ่นของความ ของที่เฮาผสม อ่าฝุ่นลงไป อ่ามันบ่ไหลหนีบ่ พี่น้องอาจจะข้องใจข้อนี้ แต่ตามที่จริงแล้ว ก็สิมีส่วน ก็สิยัง ก็สิยังอยู่ครับ อ่าเพราะว่า ก็สิไปได้แค่กากส่วนหนึ่ง อ่าส่วน อัตราของฝุ่นของ ที่เฮามักครับคละเข้ากันแล้วเขาก็สิอยู่ได้โดน ครับพี่น้อง ก็ลองลองเบิ่ง ครับตัวอย่างก็คือผมเฮ็ดให้เห็นนี่ครับ อ่าเฮามีเนื้อที่ บ่หลายเฮาก็สามารถเฮ็ดได้ ครับจังเป็นแปลงที่ครับเฮาก็สามารถ ปลูก ปลูกพืชได้หลายอย่างครับปลูกผัก อ่าเป็นสลัด คะน้า หรือ พริก เขือบางทีเฮาก็ปลูกได้กะเพราโหระพา เฮาก็สามารถ เฮ็ดเป็นแปลงเฮาก็ จัดสรรปันส่วนเอาครับพี่น้องเขาสามารถ อยู่นำกันได้เฮาก็ลองเฮ็ดเบิ่ง ก็ บ่จำเป็นต้องใช้พื้นที่หลายครับ อ่าเฮาเฮ็ดให้อยู่เพื่ออยู่เพื่อให้มีอยู่มีกินหรือเฮ็ดเป็นการตลาดก็ได้ครับพี่น้องเฮ็ดเป็นเฮ็ดเป็นการตลาด อ่าบ่ถือว่าน้อยครับ บ่ถือว่าน้อยเฮาเฮ็ด อ่าสมมุติว่าแปลงจังแปลงนี่ยาวๆนี่ครับ เฮาปลูก อ่าพืชผัก หลายชนิด ว่าง่ายคือผสมกันครับผสมประเสกันไป อ่า เราก็ เฮ็ด แปลงอื่น อ่ายกแปลงอื่นขึ้นไว้รองรับ อ่าคือแปลงนี้ยกขึ้นไว้รองรับ อ่าเป็นหยังยังว่าจังซั่นพี่น้องคือความหมาย เฮาเฮาเฮาเฮ็ดแปลงอื่นไว้ยกรองรับ คือ คือเว้าตามความเป็นจริง อ่าเฮาก็บ่ได้ บ่ได้ขาดตอนจังซี่นะครับพี่น้องบ่ได้ขาดตอนเฮาก็ ปลูกแปลงนี้ อ่าแปลงนี้ ได้มากได้ผล อ่าได้ อ่าผลผลิตเฮาก็เอาออกเฮาก็ลงอันใหม่ อ่าเวลาเฮาเอาออกก็แนะนำให้พี่น้องเอาปูนขาว เอาปูนขาว มาโรยโรยหน้าเขาคลุกดิน อ่าเพื่อฆ่าเชื้อราครับหรือป้องกันเชื้อรา อ่าปูนขาว พี่น้องคงสิรู้จักครับ เวลาเฮาเอา ผลผลิตออกแล้วก็เอาปูนขาวมาโรย โรยแล้วเฮาก็คลุกใหม่ ครับ เพื่อ เป็นการ ป้องกันเชื้อราหรือ บ่ให้ดินเฮาเกิดเชื้อโรค สามารถ เฮ็ดแปลงใหม่แปลงอื่นต่อไปรองรับไว้ เพื่อบ่ให้เป็นการขาดตอนอันนี้ก็สิ ได้ ลงปลูกครับพี่น้องกำลัง รอ พันธุ์ผักที่กำลังชำไว้ ให้เขา แข็งแรงจักหน่อยก็สินำมาลงลงแปลงครับ ก็สิมีหยังแหน่ก็สิ บอกให้พี่ให้น้องให้ รู้ ว่าการเฮ็ด การปลูกผัก ปลูกผักนี่ บ่แม่น อ่าบ่แม่นเรื่องที่ บ่ดีครับ เฮาปลูกพืชล้มลุกปลูก อ่าผัก หมุนเวียน อ่าเฮาเฮ็ดได้ มองลึกๆครับ มองลึกๆแล้วก็มอง อ่า มุ่งประเด็นว่าการปลูกผัก อ่าบ่แม่นบ่แม่น บ่แม่นบ่ดีครับ คือคือการปลูกพืช หมุนเวียน ดีมากครับพี่น้องเพราะว่า เป็นหยังจังวางท่านอธิบายเหตุผลคือผมสิยกตัวอย่าง อ่าเฮา ปลูกผักยิ่งฤดูกาลหน้านี้ครับเพราะว่า อ่าแพง เป็นราคา จังหอมนี่ก็ขึ้นราคาครับจังหอมนี่ก็ ราคาก็ดีพืชผัก ผักอีตูตะไคร้บุรพานาแลง อ่าพี่น้องคงสิรู้จักอยู่ดอก แล้วก็เป็นการรักษายากครับนานี่รักษาดูแลผู้ใด อ่าเฮ็ดได้ก็ได้ผู้ใดเฮ็ดบ่ได้ก็ ก็บ่มีแนวนำจำหน่าย ก็คือคือบอกง่ายๆก็ ส่วนมากเฮ็ดบ่ได้ เพราะว่าฤดูกาลนี้บ่คือหน้าหนาวเนาะพี่น้องเนาะ อ่าก็ มีแนวแนะนำกันบอกกันไป อ่าคือเดี๋ยวนี้เฮ็ดอยู่ทุกมื้อนี่ อ่า มีการปรับปรุงพัฒนาแล้วก็เรียนรู้ อ่าด้วยตัวเองครับ เราก็สามารถนำแนะนำบอกพี่น้อง อ่า ได้ ก็บางท่าน ก็ว่าอยู่คนส่วนมากครับนานี่ อ่าปลูกผักบ่ใครได้กิน อ่าสาเหตุคือ มันรักษายาก ดูแลยากครับ อ่าหลายๆท่านก็เว้าคือกันหมด อ่าคือคือการ ปลูกหอมหรือปลูกผักนานี่ อ่าผมสิยกตัวอย่าง คือการเฮ็ด อ่าพืชผักสวนครัว รั้วกินได้หรือ พืชผักเพื่อการตลาด ที่เขาเฮ็ดเป็นหลักตามพื้นฐานการเกษตร ส่งออกทาง ชุมชน ทั่วไปต่างอำเภอต่าง เขตต่างจังหวัด ล้วนแล้ว ครับพี่น้องครับผมผมขออนุญาต เพราะว่า เป็นทางผมจังวางสั่นการ เฮาบริโภค พืชผักสวยงาม ก็อยากขอบอกพี่น้องแนะนำพี่น้อง เฮา ผู้ มีประสบการณ์แล้วก็อยากบอก พี่น้องผู้ที่ ยังบ่ทันรู้เป็นหยังผมจังวางสั่นการเฮ็ดเกษตร มีหลายวิธีการครับ เพราะว่า บางคนบางท่านพ่อค้าแม่ค้า ต่างคนต่าง อยากมีของขาย เฮาคิดเอาแค่นี้ครับ คิดเอาแค่นี้คิดหน่อยๆการเฮ็ดเกษตรหรือเฮ็ดพืชผัก เขาคำนึงนำกัน รักษาสุขภาพผู้อื่นโดยการที่ บ่ใส่สารเคมีบ่ ครับผมถามคือขอตั้งคำถามให้พี่น้องคิดเอา เขาคำนึงนำเฮาว่าพวกเฮาสิบริโภคเขาได้คำนึงนำเฮาบ่ว่า เฮาซื้ออยู่ซื้อกิน เฮาพวกเฮาเห็นอยากให้คือผมเอาอยากให้ เปรียบเทียบเป็นข้อคิด ครับสำหรับผู้เฮ็ดการเฮ็ดงานหรือผู้ที่บ่มีประสบการณ์ เห็นผักงาม รูใส่ อ่าอีลูปีลูเข้าไปซื้อ พี่น้องคิดเบิ่งเห็นผักงามๆบ่มีบ่งจอหนอนจอ ขอคิดเปรียบเทียบคือว่าไง ครับมันเป็น ผักที่บ่ปลอดสาร ครับมันบ่ปลอดสาร ผมบ่ได้หยิบยกประเด็นของผู้ใดมาเว้าคือผม เปรียบเทียบให้พี่น้อง ผู้ที่ ซื้อรับประทาน อันนี้เป็นข้อคิดของผม ผู้ผมเฮ็ดภาคเกษตรก็เลยอยากให้พี่ให้น้องเบิ่งพิจารณาเบิ่ง เวลาเฮาซื้ออยู่ซื้อกิน เฮาเห็นพืชผักหมากไม้หมากไรบักแตงบักฮุ่งเขียพริก หรือผักสดผักบ่สด ก็เบิ่งเอาพี่น้องนำท้องตลาด เป็นไปได้ผมขอแนะนำให้พี่น้อง ซื้ออยู่ซื้อกินนี่ก็ให้เบิ่งผักอันใดที่มีบ่งมีหนอนมี บ่งเจาะหรือแมลงเจาะ ซื้อเลยครับ นั่นคือถูกต้องปลอดปลอดปราศจากปลอดสารพิษ ครับ มันดูดีสวยงาม ล้วนแล้ว นี่จะ สารพิษพี่น้อง พ่อค้าแม่ค้า เพิ่นก็รับมาจากหัวจากสวนก็บ่ได้เบิ่ง ก็บ่ได้มีการตรวจสอบแต่ของผมนี่ อ่าอยู่นี่ สวนเกษตร ตัวอย่างครับ สวนเกษตรตัวอย่างเฮา มีการ ควบคุม สารเคมี อันนี้ผมการันตีได้เลยเต็ม เต็มปากครับว่าอยู่นี่ บ่ได้บ่ได้ใส่สารเคมี เพราะว่าเฮาบ่ได้ไปเน้นตัวนั้น คือเฮาเฮ็ดเกษตรคือเฮ็ดแบบ ให้ปลอดภัยกับเจ้าของแล้วก็ปลอดภัยกับผู้บริโภคครับ เฮาต้องคิดเฮาต้องมุ่งเห็นจุดนี้ครับ เฮาต้องคิดเฮาต้องพิจารณา ผู้ที่บริโภคบ่รู้อีโหน่อีเหน่ ทั้งๆที่รับประทานสารพิษเข้าร่างกาย ล้วนแล้วแต่ เป็นสิ่งที่ เฮ็ดให้ สุขภาพ บ่ดีครับ เฮาก็ พยายามเบิ่งพยายาม หาเหตุหาผล มาเว้าให้พี่ให้น้องฟัง สิ่งดีสิ่งดีๆที่น่ารู้ครับเป็นเกร็ดความรู้ สำหรับผมผู้เฮ็ดเกษตรมาเป็นเวลาสิเข้าสามปี อีกบ่โดนครับก็เลยบอกอยากบอกกับแนะนำ พี่น้องป้องปายเพื่อนฝูง พิจารณาครับ บ่ว่าเฮาซื้อ มีเงินซื้อกิน อันใดก็ซื้อกินได้ก็ถูกต้องครับความนี้ แต่ว่าการซื้ออยู่ซื้อกินคุมื้อนี้ ให้ก็ต้องให้มีคุณภาพครับเอาเฮาต้องเบิ่งคุณภาพมีบ่ พี่น้องทั้งหลายเห็นผักพืชผัก สวยๆงามๆก็รูใส่ อ่าซื้อ อ่า ผู้ที่มีประสบการณ์ก็เลยออกบอกมาแนะนำให้ เป็นข้อคิด ครับเป็นข้อคิด อ่าจังสังเกตเบิ่ง จังหอมนี่นานี่ปลูกยากครับ อ่าปลูกยากบำรุงยากเพี้ยนยาก แต่อยู่นี่ ก็มีวิธีการหากผู้ใด อยาก สอบถามจากมีเกร็ดแดงใจความรู้ก็สิ สอบถามเข้ามาครับก็สิให้ความรู้ การปฏิบัติการเหตุการทำ การ ต่อไปให้ พี่ให้น้องได้ครับบ่ได้แพงก็หอมนานี่ปลูกลงดินเปื่อยตายครับ คนทั้งหลายเจอปัญหาแบบนี้แต่ว่า เชิงเกษตรวิชาการ โดยมีการปรับปรุงปรับเปลี่ยนพัฒนา สรรหาค้นคว้าโดยตัวเอง เราก็มีประสบการณ์ มีความรู้เกิดเป็นภาคปฏิบัติ เราก็สามารถรู้โดยที่เราบ่ได้ไปร่ำเรียนมาก็ได้ครับเพราะว่าการเหตุการทำ ย่อมได้เกิดปัญญาย่อมเกิดปัญญาแก่ผู้เฮ็ดพี่น้อง ผัก พออยู่นี่ อ่าผมสิฉีดพ่นด้วยน้ำมัก อ่าน้ำมัก อ่า คือบอกตามความเป็นจริงพี่น้อง พืชผักอยู่นี่เราก็มีส่วนผสมของ อ่าพืชไม้ ที่ แมลง หรือบ่งหนอนเขาเกลียด อ่ามันสิมีพืชไม้บางชนิดครับ เอามาหมักน้ำ เพื่อนำฉีดพ่น ขับไล่ มดแมง หรือว่าบ่งหนอน อันนี้ผมก็ยังบ่ทันเว้าถึง คลิปต่อไปครับก็เดี๋ยวอธิบายให้ความรู้แก่พี่แก่น้อง เบิ่งฟัง เป็น ความรู้ ให้มี ให้พี่ให้น้องได้เพราะว่า เป็นหยังคือผมคือเน้น การปลูก พืชผัก การปลูกพืชผักนี่มันได้ตลอดครับได้ตลอด อ่าเป็น เป็นการชดเชย อ่าเป็นการชดเชย ของเฮา ได้ ตลอดคือเฮาเฮ็ด เอาง่ายๆคือผลไม้ผลไม้รากไม้เฮามันก็บ่สามารถที่เป็นหมาก ได้ระยะเวลา อ่าเดือนสองเดือนครับ พืชไม้ ยืนต้นก็ใช้เวลาเป็นปีสองปี เฮาก็ต้อง ดำรงชีพด้วยการคิดค้น การเฮ็ดผักเฮ็ด อ่าหมุนเวียนพืชหมุนเวียน ให้เฮา มีสามารถอยู่ได้ มีอยู่มีกินมีจับจ่ายใส่สอย อ่า ได้เอามาต่อเอาไปต่อยอดต่อไปมือข้างหน้า เฮาก็ต้องเฮ็ดไปจั่งซั้นครับเฮาสิไปรอปิดตัวต้นไม้ใหญ่ รอตั้งแต่ ต้นไม้ใหญ่ พืชใหญ่ๆสิเป็นหมากเป็นผล อ่าเฮารอบ่ได้ครับพี่น้องเฮาต้องเฮ็ด ทำยังไงถึงจะอยู่รอดทำยังไงถึงจะ มีอยู่มีกิน ดำรงชีพดำรงชีวิตดำรงชีพไปมือๆพี่น้อง อ่าการเฮ็ดเฮาก็ต้องเฮ็ดด้วย อ่าวิวัฒนาการ ความ ภาคเพียร ก็เกิดภูมิปัญญาเฮาก็ ใส่ความพิจารณา การรับชม ว่า สิเว้าจริงบ่จริงสำหรับผมผมตอบจริงเว้าจริงครับ ให้เหตุและผลให้ความเป็นจริงบ่ปิดบ่บัง ท่านใด อยากเรียนรู้ศึกษา สอบถาม กันเข้ามาครับ เฮาเฮ็ดจังไดบ่แม่นว่าเฮา โอ้ยไผเฮ็ดก็ได้ดอกมันบ่แม่นครับที่จริงแล้วหลักการของ การเฮ็ดการทำเป็นเป็นสิ่งละเอียดอ่อนครับเฮ็ดเกษตร เป็นสิ่งละเอียดอ่อนถ้าเฮาเฮ็ดเขาได้รักษาดูแลเขาได้ เขาก็ สามารถตอบแทนเฮาด้วยการให้เฮามีอยู่มีกินมีขายจำหน่ายปังแบ่งปัน บ่ขาดบ่เขิน หลายอันหลายอย่างมันก็ออกมาออกผล พร้อมพืชผัก เก็บแซมแจมกันไปหลายแนวอย่างละอันสองอัน ล้วนแล้วแต่เป็นทรัพย์เป็นสิน เป็นเงินเป็นทอง สำหรับพืชไม้ต้นใหญ่ เฮาก็รอ รอเขาครับเฮาก็เฮ็ดบ่แม่นนั่งถ่าอยู่ซื่อเด้พี่น้อง เฮาก็ต้องเฮ็ดแนวอื่นถ่าเป็นองค์ประกอบครับ เฮาคิดซะว่า พืชไม้ใหญ่ มือข้างหน้า ถึงวันเวลาก็คือตู้ เอ ที เอ็ม ที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ครับตู้ เอ ที เอ็ม เคลื่อนที่ อ่า ย้ายมาอยู่กับหัวกับสวนเฮา อ่าเฮาอยากกดเอามือใดเฮาก็กดเอาได้ ถึงระยะกำหนดอ่าระยะ อายุไขกับเวลาของเขาเขาเป็นมาเป็นผล มันบ่ไปใส่ครับพี่น้อง เกิดใหม่ อ่าสารพัดอย่างที่เฮามี อ่าเฮาก็เอามือละเล็กละน้อย ผมจึงเปรียบเทียบเหมือนตู้ เอ ที เอ็ม พี่น้อง อ่าเฮา เฮ็ดเกษตรเฮาสิเฮ็ด บ่มี การปรับเปลี่ยน อ่าบ่ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลง อ่าบ่มีผู้ใดสิเฮ็ดให้เจ้าของอยู่บ่ได้ครับ ภาคเกษตรมีแต่คนฉลาดมีแต่ อ่าผู้เก่งครับมีแต่ภูมิปัญญา ทุกท่าน เฮาก็ต้องเฮ็ด ให้ บ่แม่นเพื่อความสวยงามครับ อ่าเฮ็ดให้ อยู่ได้มีอยู่มีกินเฮ็ดให้เป็นภาคที่สมบูรณ์ เฮ็ดให้ เฮานี่ เป็นแบบอย่างของของตัวเองกันเป็นเป็นสิ่งที่ดีหรอกครับเฮาบ่ อ่าเฮาสามารถที่ เป็นแบบอย่างของลูกของหลาน ของสังคมและชุมชนทั่วไป ผู้ที่เอาไปปฏิบัติบ่เอาปฏิบัติก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งของท่าน แต่ที่นำเสนอก็อยากให้มีความรู้เก็บความรู้ทุกท่าน บางท่านก็ ถามเคยถามผมเข้ามา ผมก็ หาเวลาครับหาเวลาให้พี่ให้น้อง มีหยังก็ ถามกันเข้ามาครับ มันมีแต่แนวกินครับมีแต่แนวอยู่แนวกินครับพี่น้อง อ่าพริกเกลือ อ่า บางทีก็บ่เขาเป็นหมากเขาก็บ่เบิดง่ายครับ อ่าเที่ยเขาสิเบิดอายุเบิด อ่าหน่วยเบิดหมากเฮาก็ได้คุ้มค่าแล้วครับพี่น้อง เฮาก็ปลูกแนวอื่นลงไปครับอันใดที่ อ่าบ่เฮ็ดสามารถเฮาเฮ็ดบ่ได้เฮาก็ต้องลองเบิ่ง คือผักชนิดใดที่ อ่าคนว่าปลูกยากรักษายากหน้านี้เฮาลองเบิ่งครับ อ่าเฮา พยายามเฮ็ดให้ได้ อ่าเฮาก็สามารถ ให้ความรู้แก่ชุมชนแก่พี่แก่น้องได้เป็นประโยชน์ต่อไป ในมือในภายภาคหน้าครับเฮาก็สามารถ อธิบายบรรยายให้ฟัง ครับ สำหรับคลิปต่อไปก็สิได้นำพี่นำน้องเสนอ อ่าต้นไม้พืชไม้เป็นหยังจังผมจังสิว่า เอาต้นไม้พืชไม้นำเสนอคือ อ่ายกตัวอย่างหัวข้อต้นไม้พืชไม้ แต่ละต้นการรักษาดูแลเขา แตกต่างกันแบบใดที่ต้นใดรอดต้นใดตายต้นใดยั่งจังซี่นะครับ ผมก็สิได้อธิบาย หรือให้ความรู้แก่พี่แก่น้อง ครับ คือบอกง่ายๆคือสวน เกษตรเป็นสวน เกษตรตัวอย่างครับ เป็นศูนย์เรียนรู้กับแม่นครับอยู่นี่ ของเขตอำเภอศรีธาตุ ท่านใด อยาก หูอยากเห็นผู้อยู่ไกลอยู่ไกลก็ พิกัดก็คืออยู่บ้านดุนเล่าไส้ท่อง หมู่ที่สิบเจ็ดตำบลจำปีอำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีครับ หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ เก้า หก ห้า ห้า โทรสอบถามกันเข้ามาได้ครับ มีหลายอันหลายอย่าง บางอย่างบางอย่างก็ บ่มีผู้ถามก็บ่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 สามารถที่อธิบายได้ ก็ ฝากพี่ฝากน้อง กดติดตามครับกดไลค์กดแชร์ ช่องคนรักเกษตร ของพ่อพิรมเหล่าจันอัน เป็นแนวทางนะครับ เป็นแนวทาง ให้พี่ให้น้องเบิ้ง เป็นความรู้ ส่วนใน โรงเรือนนี่ก็ ก็สิมี หอมครับมีหอมมีผัก เบี้ยขี้เขือ รอรอขยายผลต่อไปครับพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ไว้แค่นี้ก่อนครับ ฝากพี่ฝากน้องเข้ามา คอมเมนต์ติดตามกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบพระคุณ ทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมครับ ครับสวัสดีครับ